สวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะพาไปลง Evil Mode กันนะครับ เข้าไปเลย ซึ่งวันนี้ผมจะลง 3 คนนะ ตอนนี้เข้ามาแล้ว แต่ผมต้องปรับก่อน ไม่งั้นเล่นไม่ได้ ตอนนี้ก็ได้ปรับเสร็จเรียบร้อย ไปดูกันว่าจะได้กี่ wave เกมผมจะลงคอคูเมนก่อนแล้วค่อยไปวางไซแอนทีเดี๋ยวผมจะเร่ง speed แล้วเพราะว่ามันจะนาน เดี๋ยวผมจะไปช็อตที่ตัวจะหลุดไปกันเลย ตอนนี้ก็ได้ถึง wave ที่ 11 เหมือนตัวจะหลุด แต่ก็ต้องไปดูกันต่อ นี่เรา ถึง wave ที่ 12 แล้ว ตัวไม่หลุดแล้ว แต่ wave อื่นจะหลุดไหม ก็ต้องดู ต่อไป ตอนนี้ wave 20 แล้ว แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีตัวจะหลุดนะ เดี๋ยวจะเพิ่ม speed นะ เพราะมันช้าเกิน ตอนนี้ก็ได้ 25 wave แล้วใกล้จะวางตัวตันแล้ว และตอนนี้ใกล้จะ wave ที่ 30 แล้วเหลืออีกหนึ่ง wave แล้วตอนนี้ wave ที่ 30 แล้ว มาดูกันว่าตัวจะหลุดไหม ตอนนี้เหมือนตัวจะหลุดเลย แต่ผมก็ดูตังอยู่ว่าตังใครเท่าไหร่แล้วว่าง ตอนนี้เหมือนตัวจะหลุด แต่ก็ยังไม่หลุดสักที ไปดูเว็บถัดไปกัน ตอนนี้เว็บ 32 แล้ว เหมือนตัวจะหลุด มีตัวหนึ่งผ่านไปแล้ว แล้วก็เป็นอย่างที่คาดการไว้ ตัวหลุดนะครับ challenge ต่อไปใครอยากให้ทำ challenge อะไรก็บอกมาได้นะ บ๊ายบาย